ธนาวุฒิครับ
พี่ธนาเนาะ
ครับ
ครับอ่าพี่ธนาทำทำทำงานอะไรครับช่วงนี้
ทำธุรกิจ
เกี่ยวกับอะไรครับ
ที่ ขายทองครับ ซีกขวาอ่อนแรงครับ
หมายถึงว่าซีกขวา
ซีกขวา
อ๋อคือคือทั้ง
ซีกขวา
ทั้งฝั่งเลยใช่ไหม
ครับ
เป็นมานานแล้วนะพี่เนาะ
ครับ
ก็คือซักฝั่งขวานี่คือเกือบทุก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 ส่วน
ครับ
นะครับก็ครึ่งต่อครึ่งเลยคืออ่อนแรง
อ่อนแรงครับ
นะครับไปไปหาคุณหมอมาบ้างครับพี่ที่
ไป
ทางการแพทย์อะพี่
ไปทุกเดือนครับ
ไปทุกเดือนใช่ไหมพี่
ครับ
และและและท่านรักษายังไงครับคุณหมอ
หมอก็ให้ยามากินครับ
อ๋อคือส่วนมากจะให้ให้ยามาทาน
ให้ยา เพื่อให้ร่างกายมัน
ครับผม
เอ่อ อย่าให้มันข้างซ้ายมันเป็นอีกนะครับ
อ๋อครับพี่เนาะก็คือคือก็เป็นเป็นมานานแล้วเนาะตั้งแต่ตั้งแต่จำความได้เนาะทีนี้
ครับ ครับ
นะครับปกตินี่นอกจากคุณหมอแผนปัจจุบันแล้วไปรักษาที่อื่นอีกไหมครับพี่
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
ครับ
นะครับผมก็ก็ก็รักษาตามคุณหมอก็คือไปรับยามาทาน
ครับ
นะครับทานแล้วมันโอเคไหมพี่หรือว่ามันก็ประคองอาการทรง
ก็ทรงๆตัว ครับ เอ่อ การเดินการอะไรเนี่ยมันก็
ๆแต่ช้าๆช้าๆก็เลยทำให้เราแบบไม่ค่อยได้ได้ดั่งใจเนาะพี่เนาะ
ช้าๆหน่อยครับ ครับ ครับ ครับ
ท้อถอดใจไหมพี่
ถอดไข่ครับ
ท้อท้อนะพี่เนาะ
<chuckles> ครับ <chuckles>
ท้อนะแต่แต่แต่ก็สู้นะพี่เนาะ
ครับ <chuckles> ครับ <chuckles>
<laughs> ท้อก็ต้องสู้เนาะ
มีคนไปบอกแค่นั้นเองคือพระองค์นั้นเท่านั้นเองเหรอก็กำลังตรงนั้นมันเข้าใจอ่ะเอ๊ะเราก็บอกมันอยู่ทำไมไม่เข้าใจก็กำลังคนเวลามันมืดหน้ามืดตาบัวคุณเอาไม่อยู่ไงแล้วท่านพิจารณาแล้วไอ้นี่บัวบัวบัวปิ่มปิ่มน้ำก็ดึงได้ไงถ้าบัวใต้ตมนี่ปล่อยเลยค่ะนะต้องดูกำลังตัวเองก่อน
ทีนี้มารู้จักท่านอาจารย์ดรวันวิไลได้ไง
ทุกอย่าง
อ่าดู
ดูรายการเหรอพี่
ดูรายการช่องยี่สิบเอ็ดครับ
โอเคแล้วก็ก็เลยฟังแล้วสนใจใช่ไหมพี่
ครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะ
ครับ
ครับแล้วเลยตัดสินใจมาเลยปรึกษาที่บ้านบ้างไหมพี่
ปรึกษาแฟนครับ
อ๋อแฟนว่าไงบ้าง
แฟนก็ อ้าว ลองมา
เอาก็เอา
เอา เอาก็เอาครับ
มันจะดีขึ้นใช่ไหมพี่จะเนาะคุยกันไปแล้วเนาะอ่าครับผมก็เลยตัดสินใจมาเนาะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วมาเจอท่านอาจารย์เมื่อวานวันแรกเป็นยังไงบ้างครับพี่
วันแรกก็ เสียงของผมนี่รู้สึกว่าชัดขึ้นครับ
อ๋อ ครับผม
ก็คือว่า เสียงของผมชัดขึ้น แล้วก็
ครับผม
จิตใจ
อืม
มันรู้สึกว่ามีกำลังครับ
อ๋อ คือ คือเนื่องจากว่าเราเป็นอย่างเงี้ย เรา เราพูดจะไม่ค่อย
ครับ ครับ
เบา ๆ แล้วไม่ค่อยได้ยินอะพี่เนาะ ที่สังเกตเนาะ
เบาๆแล้วก็พูดเหมือนจะ
ใช่ไหม ติดขัด ๆอ๋อ
เจ็ดขัดครับ
ครับพี่ แล้วการการเดินดีขึ้นเลยใช่ไหมพี่?
ใช่ ก็ดีขึ้นนะครับ
ครับผม
คุณธนาวุฒิเนาะ ด้านขวาอ่อนแรง ออกเสียงไม่คล่อง
ครับ
ต้องการเขียนหนังสือให้ได้ อันนี้เกิดจากอะไรคะไปตรวจหมอ เส้นเลือดสมองตีบ
อ๋อครับครับ
เส้นเลือดสมองตีบปีไหนคะ
ชีประมาณห้าปีแล้วครับ
ห้าปี
ครับ
และเส้นเลือดสมองตีบข้างข้างซ้าย
ครับ
ส่งผลให้ข้างขวาอ่อนแรง
ครับ
ปกติเดินคล่องไหมคะ
เออก็
ไม่ค่อยคล่องแต่อาจารย์เห็นคนเดินข้างนอกเมื่อกี้นี้เหมือนกับก้าวขาได้ดีขึ้น
ค ครับ
ดีขึ้นถือว่าดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
ดีขึ้นเนาะเพราะตอนนี้อาจารย์เห็นหน้าคุณสว่างพลังงานเข้าแล้ว
ครับครับ ครับ
ตอนแรกคุณยังปรับโหมดไม่ค่อยได้
ครับ
มาปรับโหมดในช่วงหลังเมื่อกี้อาจารย์เห็นคุณตอนอาจารย์โดดไปเข้าห้องน้ำเนี่ย คุณเดินข้างนอกเนี่ย เอ๊ะไหนว่าอ่อนแรง
ครับ
<laughs> นี่คือขอบคุณจักรวาลค่ะ
ครับขอบคุณจักรวาลครับขอบคุณพระเจ้าครับ
ค่ะ อาจารย์ ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์
อาจารย์วันวิไลเนาะ
วันนี้ไรครับ
อันนี้เกิดจากลิ้นแข็งนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาสเต็มเซลล์ของพระเจ้าดั้งเดิม
ครับ
สเต็มเซลล์ซึ่งเป็นสากล
ครับ
สเต็มเซลล์ที่เปี่ยมไปด้วยพลังงานบุญฤทธิ์
ครับ
ที่สั่งสมมาที่ผู้ที่ ค่ะ มีบุญ เทพเจ้าเนี่ยท่านสั่งสมมาเป็นหลายอสงไขย กันออกมาเป็นอย่างนี้แล้วมาช่วยเรา ดีใจไหมคะ
ครับ
ซาบซึ้งไหมคะ
ครับครับ
รักท่านผู้ประเสริฐในสวรรค์ไหมคะ
ครับ
ซึ่งพระองค์ท่านมองเราอยู่นี่ตื้นตันไหมคะ
เชิญครับ
กระแสแห่งความสว่างได้แผ่ออกไปครอบคลุมบริเวณนี้ตัวทุกคนนะคะ ตลอดเวลาเลยนะคะ ลงไปบริเวณ ลิ้นที่แข็งเส้นประสาทสมองของคุณซีกขวาซึ่งอักเสบแต่ไม่ได้ผ่าตัดนะมันอักเสบ ปรับสมดุลบริเวณนี้และขยายขึ้น ด้วยฤทธานุภาพแห่งพระเจ้า ลองลุกขึ้นเดินให้อาจารย์ดู
ครับ
มันหาลืมไปเลยนะคะว่าเราได้ เดินเดินไม่เหวี่ยง
ครับ
ทุกทีเดินเหวี่ยงใช่ไหม เฮ้ย เราลิงก์จิตได้นี่เป็นมาห้าปีอะ
ครับ
ปกติมันเหวี่ยงอะมันต้องเดินอย่างนี้เนี่ย นี่คุณเชื่อมได้ สิ่งที่อาจารย์พร่ำสอนพร่ำอบรมเมื่อตอนต้นรายการเนี่ยที่เราเข้ามาในคอร์สเนี่ย นี่ ปกติเส้นเลือดในสมองตีบซี่ขวาเป็นอัมพฤกษ์ เวลาเดินห้าปีนี่เส้นมันไปเนี่ยมันจะต้องเหวี่ยงถูกไหมเมื่อกี้ข้างนอกยังเหวี่ยงแต่เห็นยกขาได้คล่างอยู่แต่ยังเหวี่ยงอยู่นะ
ครับ
แต่เมื่อกี้ไม่เหวี่ยงเดินอีกทีนึงสิคะ
ครับ
ยกแขนลืมไปแล้วว่าทำอะไรแขนตัวไหนเราลองลองลองดูสิคะยกแขนขวายกอะไรแบบได้สูงที่สุดเท่าไหร่วะ อยากจะขอบขอบคุณจักรวาลยกอีกทีสิคะ
ครับ
เออ
โอ้มาแล้วอาจารย์มาแล้ว
โอ้ ทุกทีไม่ขึ้นขนาดนี้นะ
ครับ
โอ้ แล้วเดินไม่เหวี่ยงค่ะ ทุกทีจะเหวี่ยงอ่ะ
ของผมเบี่ยงนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคุณต้องลิงก์ให้ได้เชื่อมให้ได้อาจารย์จะง่ายขึ้น ขอบคุณจักรวาลค่ะ
ขอบคุณจักรวาลครับ
ใจเย็นๆครับ
อาจารย์มาพูดนี่จะเริ่มคล่องขึ้นด้วยนะ
ครับ
พลังงานเข้าค่ะเชื่อมพลังงานต่อนะคะตอนนี้นะ
ครับ
เชื่อมพลังงานต่อเดี๋ยวอาจารย์จะเปิดของแต่ละคนไม่ต้องสนใจเชื่อมลงให้ได้นะ ถ้าไม่ได้เนี่ยอาจารย์ก็ต้องมาเข็นมาช่วยมาดึง ขอให้ทุกคนเชื่อมได้นะอาจารย์จะได้เบาหน่อยแต่ว่าขอองค์พระพุทธไถ่ทุกๆพระองค์โปรดเมตตา เราลูกแกะที่อยู่ในที่นี้ทุกคนขอให้ได้พึ่งพระบารมีของพระองค์ทุกๆคนให้เห็นว่าสันติสุขความสว่าง การคิดในด้านดี การปล่อยวางการคิดในด้านบวกกุศลทุกอย่างแต่เราละบรรดาศาสดาของแต่ละศาสนาที่ได้พร่ำสอนเป็นเรื่องจริง นะคะ ขอให้ลงขอให้การตื่นรู้จงบังเกิดขอให้ทุกอย่างที่ทำไม่ได้จงทำได้ขอให้พลังอันศักดิ์สิทธิ์จงลงสู่สมองสู่ระบบทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างในนี้ทั้งหมดเลยลงที่ตาอาการตาบอดจงฟื้นวันนี้ขอให้เห็นแสงสว่างขอให้เห็นชัดเจนขึ้น เดี๋ยวอาจารย์ก็ทุกคนก็ให้นั่งอธิษฐานการตื้นตันจะบังเกิดยิ่งเราตื้นตันนะคนที่รู้ระบบทุกอย่างสมองดีขึ้นการพูดชัดดีขึ้นทุกอย่างการช่วยเหลือจะลงสู่ทุกคน อาจารย์เปิดบุญเปิดเปิดบารมีให้ทุกคนนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ต่อทุกคนก็ อธิษฐานเชื่อมพลังนะคะอย่าผ่านนาทีแห่งแห่งนี้ไปได้นะคะ อย่าผ่านตรงนาทีแห่งนี้ไปได้นะคะ จงตื้นตัน
คิดว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆไหมครับพี่
ดีขึ้นครับ
มั่นใจนะพี่เนาะ
ครับ
ครับผม วันนี้ถ้าอยากจะพูดถึงพลังจิตทิพย์อย่างเงี้ยครับพี่ถ้าหลายคนเขาอาจจะว่าเชื่อไม่เชื่ออะไรเงี้ยคนเนาะ
ครับ ผมอยากจะบอกว่าเชื่อเถอะครับ
ครับผม
เพราะว่า
ครับ
มีจริงครับ
อือฮึ
เท่าที่ผม ได้สัมผัสและผมรู้สึกว่าผมดีขึ้นครับ
สัมผัส ครับ มั่นใจว่า
ดีขึ้น
ดีขึ้น
ครับ อาจารย์วรรณวิไลครับ ขอขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
นะสั้นๆแต่ได้ใจความนะพี่นะสู้ๆนะครับพี่เนาะขอให้หายนะครับขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ
ครับ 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 ขอบคุณครับ ครับ